สิบสามอนัตตลักษณะสุดตังเอวัมเมสุตังเอกังสมะยังพักวาภารานะศยังวิหารติอีสีปตเนมิคทาเยตตลัโขพักขวาจจวาปจาวะคีเยพิกขูอามันเตีรูปังพิกเวอนัตาลูปัญจะหีทางพิกเวอัตตาอาภาวิาณายิทาังลูปังอาภาทายะสังวัตเตยะ รับเพถาจะรูเปเอวังเมรูปังโหนตูเอวังเมรูปังมาอโหสีติยะมาจักโหพิขาเวรูปังอนัตตาตสมารูปังอาพาทายสังวัตติน่าจะรับพัติรูเปเอวังเมรูปังโหนตูเอวังเมรูปังมาอโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิตทางพิขาวอัตตาอภวิสนายิทังเวทนาอาพาทายสังวัตเตยะ รับเพ Karma, ทดจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตูเอวังเมเวทนามาเอาโหสีตินัสมาจักโหพิกเวเวทนาอนัตตาตัดสมาเวทนาอาภาทายะสังวัตติน ra, man, eyes, Columbus, right ่าจะรับพัติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตูเอวังเมเวทนามาเอาโหสีสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจะขีทางพิกเวอัตตาอาภาวิสะนายิตทางสัญญาอาภาทายะสังวัตเตยะรับเพทาจะสัญญา สัญญาญะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหมาอโหสีติยัสสมาจกโหพิขเวสัญญาอนัตตาตสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตติน่าจะรับพัตติสัญญาญะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหีทางพิขเวอ อัตตาอ,อาภาวิสังสุนายิตทางสังขาราอาภาธยะสังวัตเตยุงรับเพถาจะสังขารีเอวังเมสังขาราโหนโตเอวังเมสังขารามาเหสุนติยัสมาจะโขพิฆเวสังขารานัตตาตัสมาสังขาราอาภาธยะสังวัตันตินัจลับพัติสังขารลสุเอวังเมสังขาราโหนโตเอวังเมสังขารามาเหสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณจะขกิหัก จะหีทางพิกาเวอัตตาอภะวิสัาิยิทธางวิญญาณังอาพาทายสังวัตเตยะรับเพถาจากวิญญาณในเอวังเมวิญญาณางโหนตุเอวังเมวิญญาณางมาอาโหสีติยัสมาจากโหพิกาเววิญญาณังอนัตตาตสมาวิญญาณังอาพาทายสังวตัตตติน่าจะรับพัติวิญญาณในเอวังเมวิญญาณังโหนตุเอวังเมวิญญาณังมาอาโหสีติ ตังกิงมัญญัตาภพิขเวลูปังอนิจจังวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยามปะนานิปะนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยามปะนานิจจังทุกขังวิปปารินามะธรรมมังกันลังนุตตังสัมมนุตปัสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสสัมมิเอโสเมตตะ ตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญัตถาพ,พิกเวเวทานาวนิจาวาอานิจจาวาติอณิจาพันเตยามปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยามปานานิจังทุกขังวิปาริณา มะธรรมมังกันลังนุตตังสามานุตปสิตรงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญตถาพิกาเววิสัญญานิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยามปะนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยามปะนานิจังทุกขังปวิปปาลิ ปาลินามธรรมมากัรลังนุดต่างสามนุดประสิทตรงเอต่างมะมะเอโเอโสมหาสมิเอโสมเออตตาติโนเหตต่างพันเตตังกิงมันญะถาพิคเวสังขารานิจาวาอานิจาวาติอนิจาพันเตยามปนานิจังทุกขังวาต่างสุขังวาติ ทุกขังพันเตยามปานานิจังทุกขังวิปารินามะธรรมมังกรังนุตังสัมมนุษย์ประสิทุงเอตังมะมะเอโสโหโสหามัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตตังพันเตตังกิงมัญญะถาพิขเววิญญาณังนิจังวาอนิจังวาติกนิจังพันเตยามปานานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยามปานานิจังทุกขังวิปารินามะธรรมมังกรังนุตังสัมมนุษย์ประสิทุงเอตังมะมะเอโส มหาสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตัสมาติหาพิคาวเยยังกินจิรูปังอตีตานาคตะปัจจุปันนางอานัตตังวาพระหิตทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวาวะในตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังลูปังเนตังมะมะเนโสหามัตสมิณะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมาปัญญายะทัพพัง ยากาจิเวทนาอาติตานาคตาปจจุปน,นอาอนัตตาวาพาหิตาวาโอลาลิกาวาสุข,ขุมาวาฮีนาวาปณีตาวายาทูเรสันติเกวาสภาเวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสมินาเมสโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสามมพปัญญายะท่านทัพพังจากาจิสัญญาอาติตานาคตาปจจัปน,นอาอนัตาตะตะ อนัตตาวาจาหิตาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทูเรสันติเกวาส,าสัพพาสัญญาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนสหามัสมิณเมโสอัตตาติเอวามตังยะถาภูตังสามารถปัญญายะท่านทัพพังเยเกจิสังขาราอาตีตานาคตาปจจุปันนาอนัตตาวาพาหิตาวา โอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาเยทูเลสันติเกวาสาเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหมามัตสมิณะเมโสอัตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมัมปัญญายะั้นทพ,พังยังกินจิวิญญาณางอัตีตานาคตะานาคาตาปัจจุปันนางอนัตตังวาพะหิตาวาโอลาลิกังวาสุ สุขุมังวาหีนางวาปณีตังวายันทูเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหามัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสามัพปัญญายะทันทัพพังเอวังปัสสังพิกาเวสุตตวาอาลิยะสาวะโกรูปัสมิงปีนิพินทติเวทนายะปีนิพินทติสัญญายะนิพินทติสังคาเลสุปีนิพินทติวิญญาณังวิญญาณสมิงปีนิพินทตินิ น,นิิพินทางวิรัตติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุตสิตังพัมมะจาริยังกัตังกะละนียังนาปลังอิทธตตาญาติปชานาติติอิทามาโวจะพักวาอัตมะนาปจัปจจัวขียาภิกขูพักวะโตภาสิตังอภินานทุงอิมัตสัมินจปะปนาเวยากะละนัสมิง พันยะมาเนปัจจวัคขียานาังพิกุูนางอานุปาทายะอาสาอาสาเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ